นี่ เราจะมาดูถ้ำยายจูงหลาน กันอีกหนึ่งรอบครับ ภาค อ่ะ อ่านดิ
ภาพประติมากรรม นูน ภาพมันมันออกไปแล้ว
สี
สมัยทวารวดี
อ่า ไป เดินขึ้นไป
ตรงนี้เหรอ
ทีนี้แหละ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วมันยังเลี้ยวไม่ได้เหรอ
นี่ เลี้ยวซ้ายแบบนี้ โอ้ เหนื่อยไหม ขึ้นมาแค่นี้เหนื่อยปะ
ไง
เหนื่อยแล้วเหรอ
อืม
<laughs> นี่ ถึงแล้ว
อุ้ยใครเรา
เป็นไง
เลิศเกิน
เขาก่อนนี้ พ่อพามาแล้ว แต่วันนี้สายเท่าลองพา ลูกสาวมาทัศนศึกษาลองดูครับว่าเด็กรุ่นใหม่
เราต้องลงไปข้างล่างปะ
ไม่ต้องลงครับว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เห็นศิลปะเป็นอย่างนี้จะรู้สึกยังไงบ้างไปะลุย
อ่ะไหนบอกไม่ต้องลง
<laughs> แหม นี่ พิมพ์ดู อายุประมาณ เท่าไหร่รู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พันปี
จริงอ่ะ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้น ดูดิเป็นงานศิลปะ นูนไหม
นู้นเห็นแล้ว
เป็นไง สวยป่ะ
สวย
นี่ งานศิลปะ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถ้ำนี้เมื่อก่อนนี้มีเรื่องเล่าเล่าไปแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมเข้ากันไปแล้วนะ เขาไม่ห้ามเข้า เราแค่มาชมงานศิลปะ นี่ครับความสวยงามของ อืม งดงามครับ เป็นไง ขึ้นลงแค่นี้เหนื่อยแล้ว
วิ่งมา
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างที่เห็นรูปภาพ
สวยมากอ่ะ น่าประหลาดใจว่ามันยังอยู่ถึงทุกวันนี้
เออ นะ
ต้องพันปีไหน
เออแล้วทางเดินขึ้นเป็นไงบ้าง
เลิศดิ
ไกลไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าเหนื่อยได้ไงไม่รู้
<laughs> โอเคอ่ะฝากไว้ด้วยสายเท่า
งงเลย
วันนี้พาลูกสาวมา
กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ
เยี่ยม อ่ะ นี่ สวัสดีครับ